เรานำโครงเสื้อมาตรฐานขึ้นมานะคะ ตัวนี้เราจะมีเกล็ดไหลนะคะ เพราะเราจะทำข้างบนคล้ายๆเกาะอก อกบวกหก สะโพกบวกสอง เอวบวกสามนะคะ ความยาวจากเอวลงไปประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะ สร้างเป็นเดรสขึ้นมานะคะ ตามสัดส่วนของเรานะคะ คืออกบวกหกนะคะ จากนั้นปิดเกล็ดที่คอหน้าหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ปิดกลางตัวตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ปิดบ่าหน้าหนึ่งเซนติเมตร วาดวงแขนครึ่งหนึ่งเซนติเมตรถึงสองเซนติเมตรนะคะ ทำเสร็จแล้วให้เช็ควงแขนนะคะ วงแขนจะพอดีเหมือนแขนกุดนะคะ สมมุติว่าแขนวงแขนสามสิบแปดก็ทำอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า นะคะ อย่าต่ำกว่า สามสิบแปด นะคะ ไม่งั้นจะคับนะคะ จากนั้นทำการปิดเกล็ดหน้านะคะ เพื่อวาดวงแขนอันนี้ใช้พับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาแต่งเกล็ดนะคะ เพื่อทำตัวใน ขีดวงแขนหน้านะคะ ตามแขนที่เราปรับขึ้น อย่าลืมปรับขึ้นนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้ข้างล่างจะไม่มีแขนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับวงแขนขึ้น ให้เหมือนเสื้อแขนกุดนะคะ ปิดเกล็ดคอค่ะ วัดคอลงนะคะ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ขยายคอกว้างนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ โค้งคอค่ะ จากรักแร้ด้านบนนะคะ วัดลงไป แปด เซนติเมตร หรือประมาณ ครึ่งหนึ่งของลำตัวก็ได้นะคะ วาดเส้นโค้งไปหาคอค่ะ อันนี้เป็น ฟรีแฮนด์เลยนะคะ วาดตามที่เราเห็นว่าสวยนะคะ คอหลัง ขยายคอกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ลดคอลง จุดเจ็ดห้า เซนติเมตร ขีดคอหลังค่ะ ปรับวงแขนขึ้นค่ะ หนึ่ง เซนติเมตร อย่าลืมนะคะให้เช็คด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ เอ่อ มันจะปรับได้ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ จากรักแร้นะคะ วัดลงไป แปด เซนติเมตร เท่าชิ้นหน้านะคะ ขีดไปหากลางหลังเลยค่ะ ตรงนี้เราจะต่อ ถ้าใครจะต่อตรงนี้นะคะ ให้ใช้ผ้าต่างสี ผ้าข้างบนจะสีเดียวกับผ้าชิ้นคลุมตัวนอกนะคะ แต่ถ้าเราใช้ผ้าสีเดียวกันชิ้นหลังไม่ต้องต่อก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าชิ้นหลังเราอาจไอชิ้นหน้าเราอาจจะเล่นกุ้นนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ตอนนี้เรามาเช็คเอวค่ะ เอวบวกสามนะคะ หารสี่ลบหนึ่งค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ตอนนี้บวกเกรดอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ความลึกของเกล็ดนะคะ ลงไปจากสะโพกเล็ก สาม เซนติเมตรค่ะ ตีเป็นรูปเกล็ดนะคะ ข้างหลังเราไม่คัดนะคะ อันนี้เป็นเกล็ด กลางหลังนะคะ เข้าไปหนึ่งเซนติเมตร ที่หลังแล้วก็เรียบร้อยนะคะ พับ แล้วแต่งเส้นค่ะ ชิ้นหลังเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาชิ้นหลังไปเก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดต่อ หรือใครไม่ตัดต่อก็ได้นะคะ แล้วกลับมาทำชิ้นหน้าค่ะ เช็คเอวค่ะ เอวจริงบวกหลวมสามเซนติเมตร หารสี่ ชิ้นหน้าก็บวกด้วยหนึ่งนะคะ น่าจะใหญ่กว่าหลัง ตัวเดรสเป็นทรงตรงนะคะ ผ่าหลัง เออเมื่อกี้เอ่อในคลิปนี้ไผ่ลืมทำเส้นผ่าหลังให้ดูนะคะ ผ่าหลังประมาณ เอ่อ ถ้ายาวหกสิบนี่ก็ผ่าอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนได้ค่ะ จากนั้นนำกระดาษมารองนะคะ เราจะก๊อปตัวที่เป็นเสื้อคลุมตัวนี้ลงไปที่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเดี๋ยวเราจะแต่งตัวในให้เป็นคล้ายๆให้มันกระชับอะค่ะ เหมือนเกาะอก อันนี้เราจะก๊อปชิ้นที่เป็นตัวคลุมออกไปนะคะ เมื่อเราก๊อปบนแผ่นรองตัดจะเกิดรอยประนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้คาร์บอนนะคะ เอ่อ คนที่มองคลิปนี้อาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ไผ่เห็น ไผ่ก็จะเอาดินสอลงตามนะคะ ลองไป ก๊อปบนกระดาษรองตัดหรือบนกระดาษหนาๆดูนะคะ ไม่ต้องใช้ คาร์บอนก็ได้ค่ะ เพราะมันจะเกิดเป็นรอยจุดไข่ปลานะคะ เราก็เอาดินสอลงตามได้เลย บางคนมอง เอ๊ะ ไม่เห็น ไม่เห็นว่ามีคาร์บอนเลย แล้วกิ้งได้ยังไง เขาจะเป็นจุดไข่ปลานะคะ แล้วไผ่ก็จะเอาดินสอลงตามจุดไข่ปลา โดยที่ไม่ต้องใช้คาร์บอน แต่ต้องรองบนแผ่นรองตัดนะคะ หรือไม่ก็รองด้วยกระดาษหนาๆไว้ใต้ล่างนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่เกิดรอยประนะคะ หรือรอยไข่ปลานะคะ เอาละค่ะ ตัวนี้เป็นตัว แผ่นรอยนะคะ ที่เราจะเอามาคลุมข้างบน นะคะ เกณฑ์ผ้าตรงนะคะ ชิ้นหน้าตัดสองชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็นำตัวนี้มาทำเป็นตัวข้างในนะคะ แกะที่เราปิดไว้เมื่อสักครู่นี้ออกก่อนนะคะ ทำเครื่องหมายไปด้วยนะคะ ว่าเราจะเข้าแขนตรงไหน แล้วก็ไอ้ตรงที่เราจะมาต่อมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพิ่มเกล็ดตรงบ่านะคะ ช่วงเกล็ดหน้าเพิ่มออกไปให้เป็นสองเซนนะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มเกล็ดตรงคอนี่นะคะ ให้เป็นหนึ่งเซน ถ้าใครอวบอวบอกใหญ่ใช้ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ใช้สองเซนนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ เก็บเข้าไปค่ะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เมื่อเราเก็บแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าข้างหน้าเราจะกระดกแอ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตีเส้น เก็บคอเข้าไปอีกประมาณ จุดสองได้ค่ะ เป็นการเก็บคอให้กระชับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันจะไม่เป็นเส้นตรงนะคะ เราจะต้องเอา ตีตรงนี้วางบรรทัดทาบกับชิ้นล่างนะคะ แล้วก็ตี จะหายไปประมาณจุดสองนะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราเก็บคอให้กระชับเข้าไปอีก นะ จากนั้นเราก็มาทำเส้นคัดนะคะ จากอกนะคะตัดตรงนี้ก่อนนะมันวาดไม่ได้นะคะ จากอก ช่วงนี้นะคะเราแบ่งเกรดเอาไว้สามเซนนะคะ เราบวกเกรดเอาไว้สามเซนเราจะใช้เกรดแรกสองเซนแล้วเดี๋ยวจะมีเกรดข้างๆอีกหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ทำคัดเต้านะคะ จะได้คัดเต้าชิ้นหน้าชิ้นแรกนะคะ ตีเกล็ดต่อลงไปเลยค่ะ ข้างบนนะคะห่างจากเส้นคัดเส้นเกล็ดนะคะ วัดห่างออกไป สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ข้างล่างนะคะวัดจากเส้นเกล็ดแรกนะคะห่างออกไปสี่เซนติเมตรค่ะ ตีเส้น โค้งแบบนี้เลยค่ะเพื่อเราจะได้ทำคัดที่สองนะคะ เส้นคัดนี้จะช่วยให้ดูสะโพกเราเล็กขึ้นเล็กลงนะคะดูเรามีเอวนะคะ ไม่ใช่สะโพกเล็กลงจะทำให้เราเป็นคนดูว่ามีสะโพกนะคะแล้วก็เอวเล็ก แต่ถ้าเราใช้สีทึบข้างนอก จะทำให้เราสะโพกแคบลงนะคะ ตีเฉียงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จากเส้นตรงนี้หกเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีตรงลงมาข้างล่างเลยค่ะ แต่งให้มนสวยนะคะแล้วก็ทำเป็นเกล็ดหนึ่งเซนติเมตรหายไปที่เอวค่ะ ตีเส้นต่อจากเกล็ดนะคะ จากนั้นเรา มาปิดเกล็ดแล้วก็วาดคอค่ะ ตรงนี้ปิดเพิ่มอีกครึ่งเซนนะคะ ตรงนี้ครึ่งเซนนะคะ ใช้ตำแหน่งบาร์หน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุด บาร์หน้า นะคะ ส่วนคอนะคะ เราจะลดลง หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง เซน หรือว่าถ้าใครไม่ชอบลึก ไม่ลดก็ได้นะคะ แต่ว่ามันดูมันจะดูตันไปหน่อยนะ เพราะมันมีตรงคอนะ ลดสักประมาณเซนครึ่งนะคะ แล้วก็แต่งเนียนๆ เวลาไปเย็บจริงๆอะนะคะ ตรงนี้ เราอาจไปแต่งอีกก็ได้นะคะ เพราะมันมีเส้นโค้งๆแบบนี้เนาะ บางที เส้นก็ ไปแตะไปทำจริงๆอาจจะไม่ ไม่ค่อย smooth เราไปแต่งอีกทีนึงได้นะคะ อันนี้เราก็แต่งเส้นเกล็ดให้หายไปนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นคัด เส้นแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นคัดเส้นที่สองอ๋อไอ้ตรงที่เราปิดปิดครึ่งเซนนะคะ จะต้องหายไปที่ หน้าอกนะคะ คือตีเส้นวัดเส้นที่มันตรงกับอกสูงนะคะ ครึ่งเซนก็พอนะคะ ถ้าเซนหนึ่งจะเยอะไปเนาะ เดี๋ยวมันจะพอง ได้แล้วเราก็ ตัดแพทเทิร์นได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคัดนะคะ อันนี้ก็ปิดเข้าไปครึ่งเซนติเมตรได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราก็อ้าไว้ อย่าลืมตัดตรงกลางนะคะ ที่มันกระดกอะค่ะ รู้สึกไผ่จะไม่ได้ตัดให้ดู นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แล้วก็ตัดข้างค่ะ ตรงกลางสันทบ ชิ้นหน้าก็จะเป็น เอ่อ มี มีเส้นคัดสี่เส้นนะคะ คือ ข้างละสองนะคะ ตรงกลางสันทบ หนึ่ง สอง สาม เขียนไว้นะคะ การมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราจะจับผิดเนาะ แต่แบบนี้คงไม่ผิด แต่ก็ไผ่เขียนเป็นแบบเคยแล้วค่ะ นะคะ ชิ้นหน้าเราก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูชิ้นหลัง อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแปะให้ดูเนาะ แปะให้ดูค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆเกาะอกนะคะ คล้ายๆเกาะอก ตามเส้นคัดด้านนอกนะ ด้านนอกนะคะ เส้นที่สอง เส้นด้านข้างนะคะ เราจะใส่เชือกกุ้นเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะไปช่วยพลาง เส้น เส้นคัด เส้นข้างอะค่ะ ถ้าใส่เชือกกุ้นเข้าไป มันจะเป็นแนวยาว ทำให้ดูเรามีเอวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนสะโพกใหญ่จะพลางให้ดูสะโพกเราเล็กลง แล้วก็มีเอว มีส่วนเขาส่วน ส่วนเว้าส่วนโค้งค่ะ โอ้ย พูดผิดอยู่เรื่อย ต่อไปเราก็มาทำชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ให้เราวัดวงแขนนะคะ ข้างหน้าได้เท่าไหร่ จดเอาไว้ค่ะ สิบแปดจุดห้า นะคะ แล้ววัดช่วงที่ข้างบนที่เป็นแขนนะคะ สิบจุดห้า เซนติเมตร วัดเอาไว้นะคะ ข้างหลังก็จุดนี้นะคะ วัดเอาไว้ ตรงนี้นะคะ ได้ สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้ววัดต่อไปอันนี้ เท่ากับวงแขนตรงนี้เราได้ อันนี้ได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร นะคะ จากนั้นเราก็ตัดชิ้นหลังได้เลยค่ะต่อไปเราก็จะมาทำแขนนะคะ ตรงกลางแขนนะคะ ใช้แขนธรรมดาปกติของเรานี่แหละค่ะนะคะ เอ่อ รักแร้ ไม่ใช่ค่ะ ต้นแขนบวกแค่สี่นะคะ แล้วก็ รอบรักแร้ก็คือที่เราวัดมาก็คือเมื่อกี้นี้เราวัดมาได้สามสิบ สามสิบแปดนะคะ แล้วก็สร้างเป็นตัวแขนขึ้นมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราวัด กลางแขนนะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เว้นเอาไว้เผื่อกระตุก จากนั้นวัดชิ้นหลังเข้าไปเท่ากับ วงแขนหลังที่เราวัดไว้คือ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ สิบจุดห้า เซนติเมตรที่เราวัดไว้อะค่ะ เราก็ตัด ขีดเส้นตรงเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนล่างทิ้งไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เท่ากันนะคะ เว้นไว้ข้างบนไว้เซนครึ่งพอค่ะ สำหรับกระตุกนะคะ เซนครึ่งหรือเซนเดียวก็ได้นะคะ กระตุกนิดๆนะคะ เพื่อให้หัวแขนมันนูนๆ ถ้าไม่กระตุกเดี๋ยวมันจะ ล้างเนาะ จากนั้นตัด แขนที่ใช้ไว้ค่ะ แล้วก็ส่วนล่างก็ไม่เอานะคะ ทิ้งไปก็จะได้แขนสั้นๆแค่นี้นะคะ ต่อไปมาทำปกค่ะ เมื่อกี้เราวัดรอบคอไว้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ตีตั้งฉากเลยค่ะ วัดไปทางนี้นะคะ เท่ากับรอบคอของเราที่เราวัดมาได้นะคะ ตัวอย่างคือ สิบเก้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็วัดให้ได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะ ความสูงของคอแล้วแต่จะชอบนะคะ ตัวนี้ตัวอย่างในตัวอย่างนะคะ ไปทำ สามจุดห้า เซนค่ะ คอตัวนี้จะสูงนิดนึง สามจุดห้า เซนนะคะ ตีเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นแบ่งครึ่งค่ะ ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ใช้ไม้โค้งนะคะ มาโค้งให้งอนขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปตีตั้งฉากนะคะ ตีตั้งฉากตรงนี้ขึ้นไปเลยค่ะ ตรงนี้ตีตั้งฉากขึ้นไปเลยนะคะ วัดตรงนี้ นะคะ ไผ่จะเอาคอหน้านะคะ อยู่ที่สามเซนค่ะ ตีเรียวหายไปหาคอหลังเลยนะคะ และทำการมนค่ะ วัดให้สวยงามตาม มนให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตัดปกออกมาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ตัดให้หมด ต่อไปเราจะมาประกอบนะคะ เห็นไหมคะ ตัวในตรงตรงตัวเดรสนะคะ จะเป็นคล้ายๆเกาะอกนะคะ ตรงตำแหน่งที่เราจุดเอาไว้นั่นคือช่วงที่ จะยึดติดกับตัวในนะคะ ตรงนี้จะยึดติดกัน วิธีการเย็บนะคะ ให้เราหลบ ซับในที่ตัวเดรสตัวในนะคะ แล้วก็เย็บกลับซับในที่ตรงเสื้อคลุมนะคะ เวลาเราเข้าคอช่วงที่เราจะกลับ ช่วงที่เราจะกลับซับในนะคะ ตรงตรงปลายปกนะคะ ให้เราใส่ไส้ไก่เอาไว้ผูกเป็นโบด้วยนะคะ เวลาเราเข้าแขนเสร็จแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้เราจะต้องมีสาบหลบที่วงแขนนะคะ เพราะแขนเราไม่สุด จะใช้เป็นผ้าเฉลียงมาเย็บหลบ หรือว่าเราจะใช้ ผ้าสาบนะคะ ที่ตัดจากตัดตัดตามรูปวงแขนเอามาหลบ นะคะ มันตัวที่เป็นตัวลอยนะคะ ซับในมันจะต้องไปติดกับตัวชิ้นหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารวบติดกันแล้วเราก็หลบสาบนะคะ เราไม่สามารถจะใช้ซับในหลบสาบได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนข้างหลังนะคะ ไม่ได้ผ่า ไม่ได้ ไม่ได้ขีดให้ดูนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ผ่าไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่า ท่านคงจะชอบคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยที่ไผ่ยังอธิบายไม่ละเอียด เม้นถามไผ่ไว้ได้เลยนะคะ ไผ่จะเข้ามาตอบให้นะคะ ไม่ได้แสดงวิธีเย็บนะคะ ถ้าใครเย็บไม่ได้ยังไง request มานะคะ เดี๋ยวไผ่อาจจะมาเย็บตรงช่วง ที่ไม่เข้าใจ ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไผ่ก็คงพอแค่นี้นะคะ พบกับไผ่ใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าไผ่จะเอาอะไรมานำเสนอนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ